สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งนี้ก็สกู๊ป Godzilla The Series กันนะครับ เรียกว่าก็ผ่านไปเกินครึ่งเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่โอ้โห สัตว์ประหลาดคู่ปรับนี้ค่อนข้าง OP ใช้ได้แต่ก็มีจุดอ่อนนั่นแหละด้วยความช่วยเหลือของพวกนิกนะครับเพราะว่าเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์นอกจากสารเคมีมาจัดการได้แต่แง่ของพลังและสเกลมันน่ะน่ากลัวโคตรๆเลยนะแถมพลังมันดูเวอร์ไปหน่อยเพื่อนตรงๆมันเวอร์มากๆนะครับ ก็มาดูกันว่าในตอน 24 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับตัวสัตว์ประหลาดนี้บ้างนะครับ โดยเปิดมันเนี่ยเป็นป่าอเมซอนนะครับ เรียกว่า Godzilla ซีนี่คือไปทั่วโลกจริงนะครับไปเจอสัตว์ประหลาดในแถบท้องถิ่นที่นู่นที่นี่บ้าง เราจะว่ามีพรานป่าคนนึงเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งที่เราเห็นคนตายนะครับอาจจะไม่เห็นนะแต่มีคนตายในเรื่องราวที่เราพอเห็นว่าไอเนี่ยแม่งตายแน่นอนนะครับปกติ Godzilla ซีรีส์ที่ผ่านมามักจะเลี่ยงคนตายนะเพราะเป็นการ์ตูนเด็กนะครับ เราเห็นว่าในพรานป่าคนนึงเนี่ยเขาก็มากับหมาน่าจะร็อตไวเลอร์แหละแล้วก็เห็นบ้านร้างหลังนึงซึ่งก็เหมือนอารมณ์เป็นเหมือนอินเดียโจนอะนักล่าสมบัติพอเห็นว่าเอ้ยไม่มีใครอยู่โอ้หวานหมูแล้วอาจจะมีของเอาไปขายรวยๆนะครับ พอก็ไปข้างในเนี่ยก็เหมือนมันเป็นแลบเก่ามาก่อนมีหลอดทดลองอะไรบางอย่างอยู่แล้วตัวหมาเนี่ยก็เห่าใส่ห้องห้องหนึ่งนะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็มีโหลบางอย่างซึ่งเขาก็ฉลาดเหลือเกินที่เปิดโหลแล้วก็เทมันออกมามันเป็นเหมือนเมือกเหลวๆนะครับ แล้วจู่เนี่ยไอหมาเนี่ยมันกลัวบางอย่างมันก็วิ่งหนีออกไป แล้วพอผู้ชายเนี่ยก็ไปดูปรากฏว่าไอ้เมือกเนี่ยมันกลายเป็นหมาและหมาก็เข้ามาโจมตีแล้วภาพก็ตัดไปมีเสียงกรีดร้อง น่าจะตายแหละ ได้เปิดมาแล้วก็เจโพนี้เนี่ยพยายามหาอาหารทดแทนกอซิลล่าเพราะตัวมันใหญ่แล้วมันกินปลาเป็นอาหารนะครับกลัวว่าชาวประมงจะลำบากแล้วก็ปลาในมหาสมุทรด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ผลเนาะไอสาหร่ายไอสักอย่างเนี่ยจากนั้นตัวโมนิกก็ไปเจอกับฟิลิปอีกครั้งฟิลิปก็ได้บอกว่าหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำการทดลองบางอย่างที่ป่าอเมซอนนะครับ แล้วปรากฏว่าไอการทดลองเนี่ยมันเป็นการผสมสัตว์บางอย่างคล้ายๆคิเมล่า แล้วนั่นแหละเหมือนผลการทดลองมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นตัวโมนิกเนี่ยจึงขอดิ้งเนี่ยไปจัดการหน่อยเพราะกลัวว่าการทดลองนี้อาจเป็นอันตรายในอนาคตนะครับซึ่งพวกเขาก็ไปยังป่าอเมซอนจะมาเจอแลบอย่างว่าแหละพวกเขาก็ตรวจสอบดูก็มีของโบราณโบราณหลายอย่างอยู่นะครับทั้งหลอดทดลองมี อะไรวิทยุสื่อสารแบบโบราณนะครับ ตอนนั้นโมนิกเนี่ยก็ออกจากบ้านไปกลับไปยังเรือเพื่อไปเอาอุปกรณ์แฮกมานะครับ ระหว่างเธอออกมาเนี่ยเธอก็ไปเจอกับหมาร็อตไวเลอร์ที่ว่าแต่มันไม่ใช่หมาเราจะเห็นว่ามันก็คือสัตว์ประหลาดที่ว่าแหละที่มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็ตามที่มันได้สัมผัส DNA ไปนะครับ เราจะว่ามันเปลี่ยนจากหมากลายเป็นงูรัดได้ด้วย แล้วที่เจ๋งก็คือความสามารถมันโกงมากเพราะเนี่ยมันเป็นสัตว์เนี่ยมันเป็นเรียกว่าในเรื่องเขาบอกว่ามันเป็น DNA อ่ะที่ mimic ตัวเองได้ คือมันคือเซลล์อะเรียกว่ามันไม่น่าจะมีสมองมันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่น่าฉลาดขนาดนั้นน่ะเราจะเห็นว่ามันสามารถก๊อปตัวโมนิกแล้วก็ตีเนียนไปหาพวกแลนดี้ได้และสามารถพูดได้และสนทนาแบบ คนได้อะเรียกว่าคือ โคตรโกงอะ คือมันสามารถแบบเลียนแบบยันสมองได้เลยทำให้พูดเหมือนมนุษย์ได้เพราะอย่างตอนที่แลนดี้ตรวจสอบว่าเจอกล่องแบบเดียวกันถังที่มีสาร DNA แบบเดียวกันเนี่ยเธอก็ถามด้วยน้ำเสียงยั่วยวนไงเหมือนเธอรู้ว่าต้องพูดแบบผู้หญิงยั่วยวนผู้ชายถึงจะได้ข้อมูลที่ต้องการเนาะ เรียกว่ามันก็ดูเข้าใจเหมือนการ์ตูนแต่บางทีมันก็ดูเวอร์ไปนะ <laughs> คือแบบ DNA อ่ะ DNA ที่เขาจะแปลงร่างได้แต่มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นบอกว่ามันไม่ใช่ T1000 นะที่มันเป็นหุ่นพิฆาตที่สกายเน็ตสร้างขึ้นมาแล้วมันก็มีสมองแบบหุ่นยนต์น่ะแบบปัญญาประดิษฐ์น่ะเนาะ พอโมนิกตัวปลอมได้ข้อมูลต้องการเธอก็ออกไปนะครับ แล้วก็เจอว่าตัวมิมิกเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนร่างตาม DNA ที่มันสัมผัสได้นะครับ แลนดี้ก็แบบเห็นโมนิกดูยั่วยวนคิดว่าเธอคงแบบจะยั่วเขาไงก็เลยจะเดินตามไปหาเธอเพราะได้ข้อมูลต้องการแล้วว่าไอ ตัวถังที่เก็บตัว DNA ที่2เนี่ยอยู่ไหนนะครับแล้วก็เจอตัวโมนิกตัวจริงซึ่งเธอก็งงไงนายพูดเรื่องอะไรฉันไม่เคยถามว่าจะหาสถานที่นี้เลยนะครับแล้วพอเขาก็เห็นนะครับตัวโมนิกตัวปลอมนะครับ ก็เกิดการต่อสู้กันระหว่างโมนิก2คนเราก็เจอว่าตัวมิมิกนั้นแบบมันโกงอ่ะมันเปลี่ยนร่างไปอะไรก็ได้นะครับหลังจากทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวกันอีกครั้งแต่คราวนี้คือต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจนะครับดังนั้นพวกเขาต้องหาวิธีแยกแยะว่า ใครเป็นตัวจริงตัวปลอมกันแน่ก็มีวิธีแยกแยะนะครับในการใช้เครื่องตรวจอุณหภูมิร่างกายเพราะในเหมือนความสามารถของเจ้าตัวมิมิกเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างได้ก็จริงแต่ว่าการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าคนปกตินะครับก็เลยเช็คอุณหภูมิตัวเอลซี่ก็เป็นคนเช็คทุกคนนะครับจนอ่ะนั่นแหละเธอไม่ยอมเช็คตัวเองนะครับนั่นทำให้รู้ว่าตัวเอลซี่นั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แล้วเอลซี่ตัวปลอมก็กลายเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้เกิดการต่อสู้กันแล้วก็หนีไปอีกครั้งคราวนี้เป้าหมายพวกนี้คืออ่ะนอกจากตามหาตัวมิมิกแล้วหยุดยั้งการหาพวกของมันเองเนี่ยก็ต้องหาเอลซี่ด้วยว่าเธอไปอยู่ที่ไหนนะครับพอเจอตัวเอลซี่เนี่ยอ่ะก็เธอคือตัวจริงแหละเธอก็ได้บอกว่าไอตัวสาร DNA เนี่ย มันใช้ศัพท์ชีววิทยาเยอะพอสมควรนะเอาเป็นว่าไอตัว DNA มันแบ่งโครโมโซม X โครโมโซม Y ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเพศใช่ไหม เพราะเขาก็รู้ว่าตัวมิมิกเนี่ยมันไม่ได้ตามหา DNA เพื่อมารวมร่างก็จริงแต่มันต้องการผสมพันธุ์เพราะเหมือนเป็นเพศผู้เพศเมียไงตามสัญชาตญาณเนาะเพราะเกิดรวมตัวเนี่ยเรียกว่าน่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนเพราะมันอาจจะรวมตัวกันแพร่กระจายแบ่งตัวเองในแบบไร้ที่สิ้นสุดก็ได้นะครับเรียกว่า โคตรน่ากลัวน่ากลัวก็อดซิลล่าที่ออกลูกได้เยอะอีกนะครับและพอขึ้นเรือมาก็จะเห็นว่าเจอเมนเดลตัวปลอมพยายามดัดแปลงตัวไนเจลนะครับ คือมันก็เวอร์ไปเนาะคือมัน mimic ยันหัวสมองคือแค่ DNA ผมไม่รู้นะว่า DNA คนเราเนี่ยมันมีฐานข้อมูลถึงสมองคนได้ด้วยหรือเปล่านะแต่ แม่งโกงมากนะครับมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ด้วยมันไปดัดแปลงตัวไนเจลเพื่อเปิดตัวถังที่มันซ่อนอยู่ใต้น้ำนะครับนี่กับตัวโมนิกก็พยายามจะไปจัดการไงอาจจัดการตัวฆ่าไนเจลอีกครั้งนะครับและปรากฏว่าไม่ทันซะแล้วนะครับตัวถังก็เปิดมาจนมีสารตัว DNA mimic ออกมาจำนวนมากแล้วนั่นแหละเกิดการรวมร่างกันจนกลายเป็นปลาปิรันย่ายักษ์นะครับตัวมันใหญ่ขึ้น แล้วก็จิเราก็มาช่วยนะครับ ตอนแรกก็ซ่าดูได้เปรียบไงแต่ปรากฏว่าตัวมิมิกเนี่ยตัวมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งดูบอกว่าการฆ่ามันแทบเป็นไปไม่ได้แต่นั่นแหละพวกฮีทเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะก็หาวิธีสร้างโคตรไวอ่ะเป็นเหมือนธนูที่สามารถปล่อยสารบางอย่างสามารถสลาย DNA ได้สลายเป็นฝุ่นผงไปเลยนะครับสลายยันโมเลกุลเนี่ย เรียกว่ามันคือ Austrian Destroyer เวอร์ชันธนูนะครับ ตอนแรกเหมือนเป็นเรื่องง่ายเนาะแต่ปรากฏว่าไอ้ตัวมิมิกเนี่ยมันกลายเป็น Godzilla ต่อสู้มันเองแล้วแล้วทำไมนี้เนี่ยต้องเหมือนเชื่อ สัญชาตญาณตัวเองว่าเฮ้ยตัวไหนคือ Godzilla ของเขานะครับซึ่งนั่นแหละถูกต้องนะครับตัวนี้รู้จัก Godzilla ดี ตัวสัตว์ประหลาดนั่น DNA ก็เหมือนค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับเหมือน DNA ไม่สมบูรณ์เลยแล้ว และมันกลายเป็นร่างที่น่าเกลียดที่สุดด้วยว่าตอนนี้หลอนพอสมควรนะเพราะตัว DNA มันกลายเป็นเอลซี่ขนาดยักษ์ที่แบ่งเป็น2ตัวนะครับ แต่ว่าไปฉากที่เด็กดูน่าจะฝันร้ายแหละแล้วสุดท้ายก็อดก็จัดการเผามันด้วยตัวเบลดแล้วมันก็สลายไปแล้วก็จบแบบดื้อๆนะว่าเอลซี่มาเล่นมุกไงเพราะมันปลอมเป็นตัวเธอเองเนาะประมาณว่าฉันคงไม่เป็นเหมือนสภาพนั้นใช่ไหมนะครับ แล้วมันก็จบลงแค่นั้นแหละมันสั้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวว่าก็เป็นตอนที่สนุกดีตัวสัตว์ประหลาดเวอร์มากพูดตามตรงมันดูเวอร์มากๆนะครับ แล้วฉากตอนท้ายเนี่ยน่าขนลุกใช้ได้จากการ์ตูนเด็กนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ